สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทีมงานแจ่มใสนะคะ แล้วก็ขอสวัสดีเพื่อนๆนักอ่านนะคะ ชาวแจ่มใสทุกท่านค่ะ
คอนโรงหนังกับป๊อปคอร์น
ชื่อสัสิการค่ะ ชื่อเล่นชื่อจ่อมแจ๊มค่ะ
สมองต้องพูดกับหัวใจ
ก็ติดตามแจ่มใสมานานมากแล้วค่ะ ชอบอ่านนิยายของแจ่มใสมาก ออกเล่มใหม่ๆมาทีไรค่ะ ก็เป็นต้องซื้อมาอ่านแทบทุกเรื่อง หนังสือแต่ละเล่มค่ะ ให้ทั้งความสนุกสนานนะคะ ความเพลิดเพลิน อีกทั้งยังให้สาระ ข้อคิดต่างๆ ค่ะ สอดแทรกเข้าไปในเรื่องด้วย ทั้งสนุกค่ะ ทั้งเพลิดเพลินอย่างนี้นะคะ จึงประทับใจแจ่มใสมาโดยตลอดเลยค่ะ
ฉันต้องคู่กับเธอมีเพียง
และในวันนี้ค่ะแจมก็ได้เอาความสามารถนะคะ แล้วก็งานอดิเรกของแจมเองค่ะ มาทำเป็นกรอบรูปน่ารักน่ารักนะคะ เพื่อมอบให้แก่แจ่มใสค่ะ แล้วนี่ก็คือกรอบรูปนะคะ ผลงานแนว sweet deco ค่ะ ที่แจมตั้งใจจะทำเพื่อให้แจ่มใสโดยเฉพาะเลยค่ะ นี่
ฉันเกิดมาเพื่อคู่เธอเท่านั้น
แจ่มใสแจ่มแจ๋วจริงค่ะ ขอบคุณค่ะ